อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์เหมียวเล่าเลย
วิชานี้หมิวต้องบอกก่อนนะคะวิชานี้เป็นวิชาชื่อโหรทายหนูนะคะ
ครับ โหนไทยหนู
เป็นวิชาเก่าแก่มากตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ
ครับ อืม
สมัยพระเจ้าปราสาททองนะคะท่านพญาโหราธิบดีเนี่ยเป็นโหรประจำตัวนะคะสืบเนื่องมาจากว่า
ใช่ ครับ พระเจ้าปราสาท
ท่าน พระเจ้าปราสาททองเนี่ยนั่งอยู่ในที่
อืม เสด็จออกประพาส
นั่งเล่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่ ใช่
ห้องโถง
ที่นั่งเล่นห้องโถง
แล้วหนูร่วงลงมานะคะแล้วเขาก็เอาขันทองครอบไว้แล้วก็เรียกให้โหรเนี่ยมาพยากรณ์
อ่า อ่า ดูสิ
แล้วทีนี้
อืม
ท่านพญาโหราท่านก็พยากรณ์ว่า เป็นสัตว์สี่เท้า
อ่า
นะคะสัตว์สี่เท้า
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวปราสาททองก็บอกว่าสัตว์สี่เท้าว่าใช่
อืม
มีกี่ตัวแล้วมันมีกี่ตัวแล้วท่านพญาโหราก็นับบอกว่ามี4ตัว
อ่า อืม อืม ครับ
ซึ่ง เขาครอบไปตัวเดียวแต่มันมาคลอดลูกอีก3ตัว
อ่า อ่า
ทีนี้ พระเจ้าปราสาททองก็บอกเฮ้ยสงสัยผิดแล้วล่ะไม่
อ่า ไม่ใช่แล้วอ่า
มันร่วงมาตัวเดียวอะไรเงี้ย แต่พอเปิดขันทองปุ๊บ
อ่า
ตัวแม่วิ่งหนีไปแล้วเหลือลูกอีก3 ตัว
อ่า สามตัว
ก็เท่ากับว่ามีหนู4 ตัวทีนี้ท่านก็จะคือจะแบบเชื่อมาก
อ่า อ่า ใช่
คือเป็นโหรประจำพระองค์ไปเลยนะคะ
เป็นโหรประจำพระองค์ นะคือว่าง่ายๆนะครับก็คือตามตำนานแล้วเนี่ยเหมือนหนูตกลงมาจากข้างบนนะ
ใช่ ใช่ใช่
ตกลงมาเสร็จตอนแรกเนี่ยเขาเรียกว่ามุสิกอ่ะบางคนไปเจอในตำราว่าเขียนมุสิกมุสิกนั่นก็คือหนูแหละ
จ้ะ จ้ะใช่ค่ะใช่
ล่วงลงมานะครับเสร็จแล้วนะพระองค์ก็เลยใช้พระองค์นะเป็นคนเห็นคำตอบอยู่แล้วว่าคือตัวอะไร
ใช่ค่ะ ใช่
ก็เลยเอาขันเนี่ยหรือว่าครอบไว้
จ้ะใช่ค่ะ
แล้วก็เลยไปเรียกโหรมานี่นะครับอันนี้ก็คืออันนี้เป็นพระนารายณ์นะครับยุคพระเจ้าปราสาททองอันนี้คือพระนารายณ์นะครับนะเพราะว่าพระองค์เนี่ยมีความเชื่อในเรื่องโหราธิบดีมากเพราะว่าคือว่าง่ายๆเลยโหราธิบดีในสมัยนั้นเป็นคนที่แต่งหนังสือจินดามณีที่พวกเราได้เรียนเองนะครับแล้วก็ท่านก็เลยมียศนะก็คือพระโหราธิบดีนอกจากเป็นผู้แต่งหนังสือแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นครูว่าง่ายๆครูที่สอน
ใช่ค่ะ ใช่ จินดามณีใช่ค่ะ จ้ะใช่ จ้ะ ใช่ค่ะ ชู
พระราชานั่นเองนะครับแต่สมัยก่อนนะเขาใช้คำว่าโหรานะหรือราชครู
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะครับศาสตร์เนี้ยมันก็เลยอยู่มานานใช่ไหมอืม
ก็หลังจากที่พยากรณ์แม่นแล้วถูกใช่ไหมคะ
ครับ อ่า
ท่านก็ได้ฉายาว่าโหนหนู
อืม
โหนหนูเฉยๆนะคะ
ตอนแรกชื่อโหนหนูอ่ะ
โหนหนูเฉยๆนะคะแต่
ครับผม ครับ
วิชาโหรทายหนูน่ะมีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ไม่ใช่มาจากท่านนะคะ
อืม มีก่อนมีก่อน
มีก่อนมาแต่ท่านใช้วิชานี้ในการพยากรณ์จับยามและพยากรณ์
อ่า อ่า อ่าว่าง่ายๆคือการจับยามพยากรณ์อ่า
นะคะใช่ ใช่ค่ะใช่การจับยามและพยากรณ์
ครับ
ก็เลยคล้องจองกันว่าเป็นโหรทายหนูนะคะแล้วจะมีอาจารย์ประทีป
โหนไทยหนู อ๋อ อ่า
ท่านเป็นคนแต่งหนังสือ
ครับ
คือหมิวอะ ความที่เรารักวิชานี้มากหมิวเข้าไป
อืมอืมครับอาจารย์
ค้นประวัติโหรทายหนูที
อ่า ครับ อืม่
หอสมุดแห่งชาตินะคะ
โอ้
มีไปเป็นวันเลย
อาจารย์ทุ่มเทมาก
ไปแบบไปอยู่ทั้งวันเลยไปหาใช่ค่ะใช่ค่ะเพื่อที่เราอยากรู้ว่าต้นตอเนี่ย
เออจะได้รู้ประวัติเลยอืม มายังไงเออ
มาจากไหน แต่สุดท้ายแล้วได้แค่ของอาจารย์ประทีป
อ๋อ
ไม่มีใครได้เขียนเลยหนังสือ
ไม่ได้แค่ใครต่อยอดมา
แล้วก็ นอกจากอาจารย์ประทีปปุ๊บก็มามีหมิว
อืมเป็นอาจารย์เหมียวต่อ
ที่ มีเขียนต่อไปเป็นพัฒนาขึ้นมา
อืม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 
อีกช่วงหนึ่งอีกรุ่นหนึ่ง
ให้เหมือนแบบว่าทันยุคทันสมัยขึ้นอืม
ใช่ค่ะอย่างดวงยามเนี่ยอย่างดวงยามที่ทำแต่ละดวงเนี่ยมิวใช้ PowerPoint ทำเนี่ยมิวทำทีละวางทีละเส้นวางทีละตัวตัวทั้งหมด
ครับ อ่ะ อืม
112ดวงยามที่เป็นดวงยามที่แบบว่าตาย้ตัวนะคะ
โอ อ้อ
คือ ตอนนั้นที่ตอนที่เรียนได้มาสัก 2-3 ปีอะ
ครับ
หมิวทำมาเรื่อยๆแล้วก็เขียนหนังสือมาเรื่อยๆแต่งหนังสือมาเรื่อยๆดวงยามอันนี้เป็นดวงยามสำเร็จที่หมิวเขียนขึ้นมา
ครับผม อ่าอ่าอ่า อืมอืมครับอาจารย์
แล้วที่ได้ใช้กันทั่วไปที่อาจารย์ท่านอื่นเอาไปสอนนะคือหมิวเป็นคนทำเองนะคะ
โอ้ อ๋ออ๋อนี่เป็นไงฮะอาจารย์อุ้ยต้องบอกเลยแซ่บเด้อ
แล้วทีนี้ว่า วิชานี้เป็นวิชาที่
ครับ
คือมีเสน่ห์มากหนึ่งไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิด
ใช่ อ่า
สองดูเวลาปุ๊บพยากรณ์ได้เลย
จับยามได้เลยอ่า
อ่านได้เลยว่าคุณเจอเรื่องอะไร
อ่าโอเค
นะคะคุณเจอเรื่องอะไรค
อืมุ
ณต้องแก้ยังไงคือหมิวเนี่ย
อืม ครับ
หมิวเป็นหมอดูที่แตกต่างอย่างหนึ่งคือ
อืม
เราต้องมีวิธีแก้ให้ลูกดวง
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างลูกดวงถามเราเข้ามาเนี่ยอุ้ยพบดีพบดีหมดเลย
อืมอืมอืม
เราอย่าเพิ่งทายดี
อืม
เราต้องแก้ในจุดที่ถ้ามีดาวเสีย
เขาเยเสียก่อน
เราต้องแก้ให้เขาก่อน
เออแนะนำไปก่อนอ่า
นะแนะนำไปก่อนเพราะฉะนั้นหมิวก็เลยบอกว่าการพัฒนาของหมิวเนี่ยคือหนึ่งเราต้องเอาความแม่นยำ
ครับ อืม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 ครับผม
เป็น ที่ตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยความแม่นยำเนี่ยต้องเกิน 80% พอหมิวหาของหายเนี่ยหมิวบอกเลยว่าเกิน
อืมนี่ ครับ
80% เจอ
น่าแน่นอน
น้อยมากที่จะไม่เจอใช่ค่ะ
ที่จะไม่เจออ่ะ นี่นะครับทุกคนนะอาจารย์อุ้ยถึงบอกว่าเฮ้ยวันนี้มันโคตรเป็นโอกาสเลยนะใครได้ดูไลฟ์อ่ะคุณแม่งโคตรโชคดีเลยอาจารย์อุ้ยอะฟังไปเนี่ยตื่นเต้นไปนะขนลุกไปเพราะแบบถือว่าเป็นวีคหนึ่งที่แบบ หนึ่งเราได้ความรู้นะครับสองเราได้แบบเขาเรียกว่าอะไรได้ศาสตร์หนึ่งมันทำให้เราเปิดโลกกว้างอ่ะเหมือนที่หนูบอกอะตอนแรกนั่งคุยกับอาจารย์บอกอาจารย์ตอนแรกหนูคิดเลยนะโหรทายหนูเนี่ยหนูเครียดเลยว่าต้องนั่งพยากรณ์หนู
ค่ะ ถูก ใช่
นับตัวหนูแล้วพยากรณ์หรือว่ายังไงนะคะพอมาเจอจริงๆศาสตร์นี้นะมีความน่าสนใจมากๆ